บุคคลที่มีโอกาสเกิดเป็นผี ถ้าว่าไปแล้วคนเรามีโอกาสที่จะไปเกิดเป็นผีหรืออสุรกายได้ทุกคน เพราะนอกจากพระอริยบุคคลแล้ว ไม่มีใครสามารถกำหนดภพภูมิเบื้องหน้าของตนได้ บางคนทำดีเอาไว้มากมาย แต่ช่วงวาระจิตสุดท้ายคิดถึงกรรมไม่ดี ก็ไปเกิดในภพภูมิที่ไม่ดีได้ ดังนั้นใครจะเกิดเป็นอะไร จะเป็นผี เทวดา มนุษย์ เปรต หรือเดรัจฉาน ขึ้นอยู่กับเสี้ยววินาทีก่อนตายเท่านั้นที่กล่าวมาข้างต้นเป็นการกล่าวโดยหลักการแบบกว้างๆ เพื่อให้เห็นความไม่แน่นอนของการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ผู้ที่ประมาทหลงกระทำชั่วเพียงชั่วขณะก็มีโอกาสไปเกิดในภพภูมิที่ไม่ดีได้ ทุกคนมีโอกาสที่จะไปเกิดเป็นผี เราจะมาดูว่าใครหรือผู้ทำกรรมเช่นใด เสี่ยงต่อการจะไปเกิดเป็นผีมากที่สุด จากที่ได้ศึกษากรณีตัวอย่างในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา และจากหนังสือประวัติของครูบาอาจารย์พระนักปฏิบัติ ผู้ทรงอภิญญา รวมถึงข้อมูลจากคำบอกเล่าและงานเขียนอื่นๆ ผู้ที่เสี่ยงต่อการเกิดเป็นผีหรืออสุรกายมากที่สุดพอสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง บุคคลที่เป็นเจ้าลัทธิหรือผู้ที่นับถือลัทธิผิดๆ เช่น พวกที่เป็นนักบวชสมัยพุทธกาลที่ชอบตั้งตัวเป็นเจ้าลัทธิและมีการประพฤติวัตรแปลกๆ อาทิเช่น ไม่สวมเสื้อผ้า ยืนตากแดดตากฝน ยืนเอามือชี้ฟ้า นอนบนหนาม เป็นต้น ข้อนี้มีเรื่องของนักบวชเปลือยคนหนึ่งเป็นตัวอย่าง มีเล่าไว้ในหนังสือพระสูตรและอรรถกถาแปล เล่มที่สิบห้า หน้าที่หก ข้อที่สี่ ความว่า สมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ตำบลอุตรกา ในถูลูชนบทเช้าวันหนึ่งเสด็จออกบิณฑบาต มีโอรสเจ้าลิชวีพระนามว่าสุนัขขตะติดตามไปด้วย ขณะที่เสด็จบิณฑบาตอยู่นั้น ได้พบนักบวชเปลือยกายคนหนึ่งชื่อโกรักขติยะ บำเพ็ญตบะด้วยการประพฤติสุนัขวัตร คือเดินและกินอย่างสุนัข คลานไปด้วยข้อศอกและเข่า ใช้ปากงับกินอาหารที่กองอยู่กับพื้น เจ้าชายสุนัขขตะเห็นดังนั้นก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าท่านผู้นี้ช่างเป็นพระอรหันต์ที่น่าเลื่อมใสยิ่งหนอ พระพุทธเจ้าทรงทราบถึงความคิดนั้นจึงตรัสกับเจ้าชายว่า ดูก่อนบุรุษเปล่า บุคคลเช่นท่านนี้ไม่ควรปฏิญาณตนเป็นผู้นับถือพุทธศาสนาเลย เจ้าชายทูลถามว่าเหตุใดพระองค์จึงตรัสเช่นนั้น พระพุทธองค์ตรัสตอบว่าก็เธอได้ปฏิญาณตนนับถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้ว แต่ครั้นมาเห็นนักบวชเปลือยที่คลานด้วยศอก กินอาหารเลียนแบบสุนัขเช่นนี้กลับเลื่อมใส คิดยกย่องว่าเป็นพระอรหันต์ที่ดี เจ้าชายสุนัขขตะคิดว่าพระพุทธเจ้าตรัสเช่นนั้น เพราะไม่อยากให้ใครยกย่องคนอื่นเป็นอรหันต์นอกจากตัวเอง จึงพูดประชดประชันพระพุทธเจ้าว่าเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าคนที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังมีความหวงแหนในความเป็นพระอรหันต์ พระพุทธองค์ตรัสว่าที่ตรัสเช่นนั้นไม่ใช่เพราะหวงแหนในความเป็นพระอรหันต์แต่ตรัสเพื่อตักเตือนไม่อยากให้เจ้าชายหลงผิดในลัทธิที่เลวทรามซึ่งจะทำให้เจ้าชายประสบทุกข์แสนสาหัสในอนาคตเบื้องหน้าเพราะนักบวชนี้หาใช่พระอรหันต์ไม่จากนั้นได้ทรงพยากรณ์ล่วงหน้าว่าอีกเจ็ดวันแต่นี้ไปนักบวชโกรักขติยะนี้จะตายด้วยโรคกินอาหารมากเกินประมาณแล้วจะไปเกิดเป็นอสุรกายจำพวกกาลกันชิกาซึ่งเป็นอสุรกายชั้นต่ำกว่าอสุรกายทั้งหมด และศพจะถูกนำไปทิ้งที่ป่าช้าวีรณัฐัมพะ เจ้าชายต้องการจับผิดในคำพูดของพระพุทธเจ้าจึงเข้าไปหานักบวชโกรักขติยะและบอกเรื่องราวทั้งหมดให้ทราบและกำชับนักบวชให้กินข้าวและน้ำแต่พอประมาณฝ่ายนักบวชโกรักขติยะเองก็ต้องการทำให้พระพุทธเจ้าเสื่อมเสียชื่อเสียงอยู่แล้วเพราะระยะหลังมานี้ประชาชนที่เคยนับถือตนได้หันไปนับถือพระพุทธศาสนากันมากทำให้ลาภสักการะที่เคยมีลดน้อยถอยลงนักบวชโกรักขติยะไม่ยอมบริโภคอาหารเลยนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันที่เจ็ดอุปถากของนักบวชโกรักขติยะไม่เห็นอาจารย์ของตนออกมารับอาหารเหมือนทุกวันเกรงว่าจะไม่สบายจึงทำอาหารอย่างดีไปเทให้ถึงที่พักฝ่ายนักบวชโกรักขติยะอดอาหารมาถึงเจ็ดวันครั้นเห็นอาหารชั้นดีกองอยู่ตรงหน้าก็ลืมคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้า ที่เจ้าชายสุนัขขตะบอกแก่ตนไว้ งับกินอาหารอย่างหิวโหยจนเกินประมาณและได้เสียชีวิตในคืนนั้นเพราะอาหารไม่ย่อยชาวบ้านได้นำศพของเขาไปทิ้งที่ป่าช้าวีรณัฐัมพะตามที่พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้ ฝ่ายเจ้าชายสุนัขขตะทราบข่าวการตายของนักบวชโกรักขติยะแล้วได้เดินทางไปที่ป่าช้า ใช้มือตบที่ศพของนักบวชโกรักขติยะสามครั้งแล้วถามว่าโกรักขติยะท่านทราบหรือไม่ว่าท่านจะไปเกิดณภพภูมิใดทันใดนั้นศพของนักบวชโกรักขติยะได้ลุกขึ้นยืนขึ้นแล้วตอบว่าเราจะไปเกิดในหมู่อสุรกายจำพวกกาลกันชิกาซึ่งเป็นอสุรกายชั้นเลวกว่าอสุรกายทั้งหมด ว่าแล้วก็ล้มตัวหงายลงนอนแน่นิ่งไป ฝ่ายเจ้าชายสุนัขขตะเห็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงตามคำที่พระพุทธเจ้าพยากรณ์ไว้ทั้งหมดจึงเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและกราบขอขมาโทษที่ได้ปรามาสคิดดูหมิ่นในพระองค์ ในหนังสือเล่มดังกล่าวได้อธิบายเพิ่มเติมถึงกรณีที่ศพของนักบวชโกรักขติยะสามารถลุกขึ้นพูดได้ว่าเป็นเพราะฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าที่นำโกรักขติยะในโลกของอสุรกายมาสิงในศพหรืออีกนัยยะหนึ่งพระพุทธเจ้าไม่ได้นำวิญญาณของเขามาแต่ทรงใช้ฤทธิ์ทำศพนั่นแหละให้ลุกขึ้นพูด เรื่องของนักบวชโกรักขติยะนี้เป็นตัวอย่างให้เราได้รู้ว่าคนที่เป็นนักบวชหรือเจ้าลัทธิที่ถือวัดปฏิบัติแบบผิดๆแล้วตั้งตนเป็นผู้วิเศษอวดอ้างสรรพคุณเพื่อหลอกลวงชาวบ้านให้หลงเชื่อและยอมถวายลาภสักการะแก่ตนคนจำพวกนี้เมื่อตายไปแล้วจะต้องเกิดเป็นผีหรืออสุรกายประเภทกาลกันชิกาคือผีชั้นเลวมีความเป็นอยู่อดอยากหิวโซคล้ายกับเปรต ท่านกล่าวลักษณะของผีจำพวกนี้ไว้ว่า มีตัวสูงยาวท่วมภูเขา มือและแขนยาว มีปากและตาเล็กเท่าตาปูอยู่ที่กลางศีรษะ ตัวดำทะมึน เนื้อหนังเหี่ยวย่นติดกระดูกราวกับใบไม้แห้ง เดินตระเวนหาอาหาร ครั้นพบหนองน้ำหรืออาหารที่เขาเซ่นสรวงหรือทิ้งไว้ ก็จะเอาหัวปักลง เอาขาชี้ขึ้นฟ้า เคี้ยวกินอาหาร ได้รับทุกขเวทนาอย่างหนัก ผีหรืออสุรกายพวกนี้เกิดด้วยอำนาจแห่งอกุศลกรรมบทข้อที่สิบ คือมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด แล้วเอาความเห็นผิดนั้นไปชี้ชวนให้คนอื่นหลงมัวเมาตาม ดังนั้นใครที่ตั้งตัวเป็นเจ้าแม่เจ้าพ่อ หรือทำตัวเป็นเจ้าลัทธิ หรือเป็นผู้วิเศษมอมเมาคนให้หลงเชื่อ เพื่อหวังจะได้ลาภ อยากมีชื่อเสียง โปรดระวัง เพราะถือว่าท่านเป็นผู้เข้าข่ายที่เมื่อตายแล้วจะต้องไปเกิดเป็นผีหรืออสุรกายชั้นเลว สอง บุคคลที่เรียนวิชาอาคมไสยศาสตร์มนต์ดำ อย่างเช่นพวกหมอผีที่มักใช้คาถาอาคมกำกับผีเอาไว้ใช้งาน หรือพวกที่เล่นคุณไสยทำเสน่ห์ ปล่อยของเสกตะปู เสกหนังควายเข้าท้อง ลงยันต์ พวกนี้จัดเป็นผู้นับถือลัทธิไสยศาสตร์ จิตใจมักหมกมุ่นมัวเมาอยู่กับการเสกเป่าและวุ่นวายอยู่แต่กับเรื่องวิญญาณเรื่องผี ดังนั้นเมื่อตายไปก็มีโอกาสสูงที่จะไปเกิดเป็นพวกเดียวกันกับผี ผีที่เกิดจากวิญญาณของคนที่เล่นคุณไสยนี้ มักเป็นผีหรืออสุรกายที่มีฤทธิ์มีเดชมาก มีอุปนิสัยดุร้าย และเมื่อเกิดเป็นผีหรืออสุรกายแล้ว ก็จะรับกรรมแบบยาวนาน บางครั้งเป็นร้อยเป็นพันปี จึงจะพ้นจากความเป็นอสุรกาย ที่เป็นเช่นนั้น เพราะจิตของคนพวกนี้หมกมุ่นมัวเมาในไสยศาสตร์แบบฝังลึก ซึ่งจัดเป็นอกุศลกรรมบทข้อมิจฉาทิฏฐิคือ มีความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม เป็นโมหะจิตแบบฝังราก เพราะผู้ที่เรียนวิชาเหล่านี้ต้องฝึกฝนหมกมุ่นท่องบนคาถาอยู่เป็นประจำ และรับจ้างประกอบพิธีกรรมต่างๆอยู่เสมอ กรรมที่ทำนั้นจึงกลายเป็นอาจินกรรม กรรมที่ทำจนเคยชิน และหากว่าผู้นั้นไม่มีครุกรรม กรรมเคยชินอันนี้ก็จะเข้าทำหน้าที่นำพาดวงจิตสุดท้ายไปเกิด ซึ่งก็คงไม่พ้นเกิดเป็นผีหรือเป็นอสุรกาย เพราะวิชาเหล่านั้นมีความเกี่ยวพันกับผีอยู่แล้ว ข้อที่คนเรียนวิชาไสยศาสตร์ คาถาอาคม แล้วไปเกิดเป็นผีนี้ เทียบเคียงตามความเชื่อของคนไทยในบางท้องถิ่น เช่นแถบภาคอีสาน ที่มีความเชื่อว่าผีบางจำพวก เช่น ผีเป้า ผีกระสือ ผีกระหัง ผีโพง เป็นผีที่เกิดจากดวงวิญญาณของคนที่เรียนคาถาอาคมแล้ว ทำผิดกฎข้อห้ามที่เรียกว่าผิดครู ซึ่งการทำผิดครูนี้จะทำให้ผู้นั้นกลายสภาพจากมนุษย์ไปเป็นผี หรือถูกผีที่เลี้ยงไว้เข้าสิง สูบกินเลือดเนื้อจนตาย ครั้นตายไปก็กลายเป็นผี สาม บุคคลที่เลี้ยงผีหรือคนที่นับถือผี เมื่อตายไปแล้วมักจะเกิดเป็นบริวารของผีที่ตนนับถือ เช่น ผู้ที่เลี้ยงผีฟ้า ผีไทย ผีปู่ย่า ผีเจ้าพ่อเจ้าแม่ ยอมเป็นร่างเทียมให้ผีนั้นๆเข้าทรง เพื่อติดต่อสื่อสาร หรือบอกในเรื่องที่ผีกับคนต้องการสื่อสารบอกกล่าวกัน และที่กล่าวว่าคนที่นับถือก็ดี หรือคนที่เลี้ยงผีก็ดี มีโอกาสที่จะเกิดเป็นผีหลังจากที่ตายไปแล้ว ก็เพราะว่าชีวิตความเป็นอยู่ หรือการประกอบกรรมของคนเหล่านี้ โดยมากจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผีอยู่เสมอ กลายเป็นอาจินกรรม คือหมกมุ่นอยู่กับเรื่องผีผี ดังนั้นเมื่อตายไป โอกาสที่อาจินกรรมตัวนี้จะทำให้ไปเกิดเป็นผีจึงมีสูง อันหนึ่ง คนที่นับถือผีหรือเลี้ยงผีส่วนมาก มักจะถูกผีบังคับให้หลงเชื่อในสิ่งที่เป็นบาปอกุศลต่างๆ เช่น บังคับให้ฆ่าสัตว์ เพื่อเซ่นสรวงบูชาผี เป็นต้น ด้วยเหตุที่คนเลี้ยงผีหรือนับถือผี มักมีอาจินกรรมที่เกี่ยวข้องกับผี และถูกผีบังคับ หรือหลอกให้ทำบาปอกุศลต่างๆ ทำให้หลงงมงายในลัทธิผี จัดเป็นอกุศลกรรมข้อมิจฉาทิฏฐิ จึงมีโอกาสสูงที่ตายแล้วจะไปเกิดเป็นผี สี่ บุคคลที่มีเศษกรรมติดตัว กล่าวคือ คนที่ทำกรรมหนักเอาไว้ เมื่อตายแล้วทำให้ไปเกิดในนรก เพื่อชดใช้กรรมหนักที่ตนได้ทำไว้ เมื่อพ้นจากนรกแล้ว แต่ยังมีเศษกรรมติดตัวอยู่ ผู้นั้นก็จะมาเกิดเป็นเปรต อสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉาน เพื่อชดใช้กรรมที่เหลือให้หมดไป เปรียบเหมือนคนที่ทำความผิดร้ายแรง ต้องโทษสถานหนัก แต่เมื่อได้รับโทษพอสมควรแก่ความผิดแล้ว และมีความประพฤติที่ดีขึ้น ก็จะได้รับการผ่อนผันให้รับโทษสถานเบา หรือถ้าหากเป็นนักโทษชั้นดี ก็จะได้รับการให้ออกมาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นอกเรือนจำ เช่นขุดลอกท่อเป็นต้น ฉันใด ผีหรืออสุรกายบางตนก็ฉันนั้น เมื่อรับโทษหนักจากนรกจนกรรมเบาบางแล้ว แต่กรรมยังไม่หมดเสียทีเดียว ก็มาเกิดเป็นผีหรืออสุรกาย ชดใช้กรรมที่เหลือให้หมดไป ผีหรืออสุรกายจำพวกนี้ จึงเป็นผีที่มาจากโลกอื่น ซึ่งอาจจะเคยเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรต หรือเป็นสัตว์นรกมาก่อน จึงค่อยมาเกิดเป็นผีหรืออสุรกาย